ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวปินแคนนะครับได้มีโอกาส พาพี่พาน้องนะครับ มาเล่นอยู่สวนนะครับ มื้อนี้บรรยากาศดีดีนะครับก็เลยได้ คิดว่าจะมาเว้าเรื่องสาระ นะครับจักหน่อยนะครับ เรื่องของแนวทางการเฮ็ดเกษตรนะครับ มีหลายๆคนนะครับ มีข้อสงสัยหรือว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับ มีข้อสงสัยว่าการเฮ็ดเกษตรนะครับมีการเฮ็ดจักรูปแบบนะครับ โดยที่ บ่าวเองนี่ขออนุญาต อธิบายพอสังเขปนะครับ เรื่องของการเฮ็ดเกษตร ก็คือเท่าที่ได้สัมผัส นะครับได้เข้ามาอยู่ในวงการของแนวทางเกษตรอินทรีย์แนวทางเกษตรปลอดภัยนี่ ประมาณเกือบ 5-6 ปีนะครับ แล้วก็สืบค้นข้อมูล ทางภาครัฐนะครับ หลักๆเลยนี่เรื่องของการเฮ็ดเกษตรก็จะมีอยู่3รูปแบบนะครับ ที่พ่อจะฮู้เนาะครับเนาะ เรื่องของเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดภัย2นะครับ แล้วก็เกษตรสารพิษนะครับ เกษตร อินทรีย์เป็นแบบใดเกษตรอินทรีย์คือ เกษตรเฮ็ดเกษตรนี่ที่มีกระบวนการเริ่มต้น ตั้งแต่เริ่มต้นการผลิตระหว่างการผลิตแล้วก็สิ้นสุดการผลิต ที่บ่มีผลกระทบต่อระบบนิเวศนะครับ ให้อยู่นะครับรักษาระบบนิเวศไว้ ว่าง่ายๆว่าบ่พึ่งพาสารเคมีนะครับ ใส่เรื่องของวิถีธรรมชาตินะครับเรื่องของเกษตรอินทรีย์ เน้นไปในทางของ วิถีธรรมชาติ ส่วนเกษตรปลอดภัยนะครับเกษตรปลอดภัยก็คือ เรื่องของการใส่สารเคมี นะครับปุ๋ยนะครับบำรุง พืชนะครับ บำรุงต้นบำรุงดอกการใส่ปุ๋ยสังเคราะห์นี่คือเรื่องของการเฮ็ดเกษตรปลอดภัย เกษตรปลอดภัยนะครับ แต่ว่าการเป็นเกษตรอันตรายนะครับเป็นเกษตรอันตรายนี่จะเป็นเรื่องของการทำเกษตรที่ ใช้สาร ยาฆ่า แมลงฆ่าปราบศัตรูพืชนี่คือ เกษตรอันตรายนะครับเกษตรสารพิษนะครับอันนี้คือคร่าวๆพอสังเขปนะครับ สำหรับ พืชผักผลไม้ที่เฮากินทั่วไปนี่ถามว่า มีความอันตรายบ่นะครับพี่น้องก็ลองคิดเบิ่งเอาละกันนะครับนะรูปแบบการเฮ็ดเกษตรมีอยู่3อย่างก็คือ อินทรีย์ปลอดภัยแล้วก็สารพิษนะครับ เกษตรอินทรีย์ก็จะมีตราของออร์แกนิก ก็คือรูปแบบของการรับรองจาก ทางกรมวิชาการเกษตรนะครับ กระบวนการผลิตก็คือผมบอกล่ะ ตั้งแต่ต้น จนจบ กระบวนการผลิตนะครับ มี การจุดเริ่มต้นไม่ใช้สารเคมีที่มาของผลิตภัณฑ์นะครับ ที่มาของเมล็ดพันธุ์นะครับ การให้ปุ๋ยต้องเป็นปุ๋ยที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ถ้าท่านนะครับพี่น้องเกษตรกรหรือว่า ผู้ที่สนใจนะครับอยากเห็นแนวทางเกษตรอินทรีย์นะครับจุดเริ่มต้นแบบใดนะครับ ซึ่งสวนเกษตรพินแคนที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่ครับที่ผม เฮ็ดมา เกือบ3 ปีนะครับ2 ปีกว่าเกือบ3 ปีนี้ ได้รับใบรับรองนะครับ เป็นเกษตรอินทรีย์แล้วนะครับ จุดเริ่มต้นของเฮาเลยก็คือเฮาต้องมา ถามใจเฮาซะก่อนนะครับว่า เฮาสิ กินอาหารแบบใดนะครับ กินอาหารแบบ ปลอดภัย หรือว่ากินอาหารแบบผสม สารเคมีสารปนเปื้อนนะครับ หรือจะกินอาหารแบบ สารพิษ นะครับ อันนี้คือเป็นถามใจเจ้าของก่อนนะครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดนะครับ คันเฮาถามตัดสินใจได้แล้วก็ลงมือปฏิบัตินะครับ ลงมือปฏิบัติเฮ็ดบ่ยากครับเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับ เฮาคิดซะว่าเฮาเฮ็ดแนวกินนี่อาหารปลอดภัยนี่ ให้คนที่ผมเคยบอกอยู่ตลอดว่าให้ตัวเราเอง ให้คนที่เรารักนะครับ ให้คนในสังคมและก็ให้คนในชุมชนได้ทานอาหารที่ปลอดภัยที่เป็นอินทรีย์นะครับ อาหารอินทรีย์ก็ต้องมีใบรับรองใบคิวเพิ่นใบคิวนะครับ รับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นกรมวิชาการเกษตรนะครับ จะมีใบคิว Organic Thailand นะครับ เรื่องของกระบวนการจด วันเดือนปีที่ผลิต ตรวจหาสารปนเปื้อนนะครับ ตรวจหาสารปนเปื้อนเสร็จแล้วคันเฮาเฮ็ดผ่านทุกขั้นตอนเฮาจึงจะได้ใบรับรองจาก กรมวิชาการเกษตร ซึ่งในโซนของบ่าวเองนี่อยู่ในเขตของจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ จะออกโดย สำนัก วิจัยศูนย์วิจัยอุบลราชธานีนะครับ วิจัยสำนักวิจัยพืชนี่ผมบ่แน่ใจชื่อเต็มเพิ่นเนาะ ก็คือออกโดยเขตอุบลราชธานีนะครับ แต่ว่าคันเป็นเกษตรปลอดภัยที่พี่น้องได้รับประทานอาหารอยู่ซุมื้อนี่ ก็คือเฮาก็หากิน ได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ เรื่องของการทำพืชผักสวนครัว คันมีศัตรูพืชเพิ่นก็ ฉีดพ่นด้วยยา ฆ่าแมลงปราบศัตรูพืชนะครับ หรือว่าใส่ปุ๋ยสังเคราะห์อย่างต่างๆนี่ก็คือเป็นเกษตรปลอดภัยนะครับ แต่ว่าเรื่องของเกษตรอันตรายหรือว่าเกษตรสารพิษนี่ จะ เป็นเกษตรที่ ทำเกษตรโดยมุ่งเน้นไปที่ผลผลิตที่สวย นะครับ แมลงศัตรูพืชเข้ามาก็จะใช้ สารเคมีสารพิษนะครับเข้าไปทำลายหรือว่าเข้าไปป้องกันนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ประเทศไทยเขากำลัง ต่อต้านกันอยู่นะครับ3สารที่กำลังต่อต้านกันอยู่นะครับ พาราคอตไกลโฟเซต ไตรคอริเฟตอย่างนะผมจำชื่อว่าอะไรนะครับ ไกลโฟเซตพาราคอตนะครับ อันนี้คือว่าง่ายๆว่าเป็น ยาที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ยาฆ่า ยาคุมนะครับ นี่คือเป็นเรื่องราวของเกร็ดเรื่องของการเฮ็ดเกษตรแบบ อินทรีย์ ปลอดภัยแล้วก็เกษตรสารพิษมื้อนี้ผมได้มีโอกาสนะครับได้มา เอาเกร็ดความรู้เรื่องของการเฮ็ดเกษตร ในแนวทางของบ่าวพินแคนเองนะครับ อยู่สวนวนเกษตรพินแคนสวนบองนี่นะครับในอนาคตก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับให้พี่น้องเกษตรกรให้เขามาเรียนรู้เห็นทิวอยู่ด้านหลังนะครับนั่นเป็นทิวไผ่อายุ2ปีนะครับทิวไผ่กับกล้วยกับต้นไม้นานาชนิดนะครับจะเฮ็ดเป็นสวนเกษตรแบบ ป่า5ระดับนะครับ5ระดับก็มีระดับสูงพวกไม้ใช้สอยนะครับป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับระดับกลางนะครับก็เป็นไม้พวก กินผลนะครับพวกผลไม้ต่างๆนะครับ ระดับ พื้นราบก็จะเป็นพวกไม้ระดับต่ำนะครับระดับต่ำก็จะเป็นพวก มะเขือ พริก นะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ระดับพื้นราบแบบระดับพื้นก็เป็นพวกไม้เลื้อยพวกแตงโม นะครับพวกมันแก้ว ระดับใต้ดินระดับต่ำก็คือพวกใต้ดินก็จะเป็นพวกมันแก้วนะครับอันนี้คือ ป่า5ระดับนะครับทายไปนำกับลุ่นไปนำว่าโทรศัพท์มันสิงวยบ่นะครับเนื่องจากลมแรงมากนะครับ วันนี้แหละครับก็เลยได้มา เอาเกร็ดความรู้เรื่องของการเฮ็ดเกษตรนะครับหวังว่า จะพี่น้องเกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจ ผู้กำลังติดตามของสวนวนเกษตรพินแคนจะได้รับความรู้นะครับเฮ็ดบ่ยากหรอกครับเฮ็ด เกษตรอินทรีย์ว่าถ้าเฮามีถามใจเฮานะครับถามใจเฮาว่า เฮาอยากกินอาหารแบบใด เฮาอยากให้คนในครอบครัวเฮากินอาหารแบบใดนะครับ อยาก กิน อินทรีย์หรืออยากกิน ปลอดภัยหรืออยากกินสารพิษ นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่สนใจอยากเรียนรู้ในแนวทางของ เกษตรอินทรีย์นะครับวิถีความพอเพียงก็ สวนวนเกษตรพินแคนนะครับอยู่ที่ บ้านหนองเหล็กตำบลโพชัยอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเกษตรกรนะครับมาเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับสำหรับมื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้อง ให้ความรู้แล้วสิไปเฮ็ดเวียกก่อนนะครับเนาะเดี๋ยว จังมาคอยติดตามใน เรื่องราวของสวนวนเกษตรพินแคน เรื่อยๆนะครับผมจะมาให้ความรู้พี่น้องไปนำแล้วก็เฮ็ดเวียกไปนำสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับนะครับสำหรับการติดตามขอบคุณและสวัสดีครับ